วันนี้จะรีวิวขนมไทยโบราณนะคะ ที่แบบว่าหาทานได้ยากมากๆเลยในสมัยนี้นะคะ อันนี้ก็มาเจอร้านขนมไทยค่ะ ที่เซ็นทรัลพระราม2นะคะ อยู่ชั้น G ค่ะ ก็จะมีอาลัวนะคะ อันนี้เป็นหยกมาลาค่ะ อันนี้ทองนพคุณนะคะ ตัวนี้เป็นทองไพฑูรย์ค่ะ สีสันน่ารับประทานมากๆ อันนี้สัมปันนีค่ะ อันนี้เป็นหินฝนทองค่ะ ทองชมพูนุช เสน่ห์จันทร์ สร้อยอินทนิล ช่อม่วงหวาน และมีช่อม่วงแบบเค็มค่ะ อันนี้เป็นทองประนาดนะคะ ทองเอกค่ะ อันนี้อาจจะเคยได้ยินบ่อยนะคะ ทองเพทาย เกล็ดมรกต ทองกร ชิ้นละ 15 บาทนะคะ ก็ลองสั่งมาอย่างละชิ้นค่ะ ลองมาเทสดูนะคะว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะ อันนี้เป็นแพ็คที่เขาแพ็คมาให้นะคะ ตัวแรกเลยที่ลองก็คือสัมปันนีนะคะ ตัวนี้คือแบบว่าสีสวยสดมากๆ ก็จะมีแป้งนะคะ แล้วก็มีน้ำกะทิค่ะ กลิ่นก็จะได้กลิ่นน้ำกะทินะคะ ชัดมากเหมือนกัน อันนี้เป็นหยกมาลาค่ะ ตัวนี้ก็คือเป็นสีที่แบบว่าสวยงามสีเหมือนหยกเลย ก็มีน้ำใบเตยนะคะ ไข่ค่ะ จะได้กลิ่นหอมของน้ำใบเตยนะคะ ชัดเจนมากๆ รสชาติก็จะติดหวานไปหน่อยนะคะ อันนี้เป็นเกล็ดมรกตค่ะ มีไข่นะคะ แล้วก็มีส่วนผสมของชาเขียวด้วยค่ะ ทุกตัวก็จะใส่น้ำตาลนะคะ อันนี้ชาเขียวก็ยังไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าจะได้กลิ่นเหมือนกลิ่นถั่วนะคะ ตัวนี้ก็คืออาลัวนะคะ ตัวนี้ก็จะมีแบบว่าทั่วไปได้เลยนะคะ จะมีขายเยอะเหมือนกัน งานฝีมือประณีตมากๆ อันนี้ก็จะมีแป้งนะคะ แล้วก็น้ำกะทิค่ะ ส่วนผสมส่วนใหญ่ก็จะเป็นน้ำตาลซะส่วนใหญ่กับแป้งนะคะ อาลัวจะไม่ค่อยหวานเท่าไหร่ค่ะ ตัวอื่นก็จะหวานนำนะคะ อันนี้จะเป็นแพ็คใหญ่เลยนะคะ ทุกอย่างคือชิ้นละ 15 บาทหมดเลย สีสันน่ารับประทานมากๆ ทองไพฑูรย์ค่ะตัวนี้นะคะ จะมีไข่ขาวนะคะ แล้วก็ถั่วค่ะ ตกแต่งด้วยทองก็จะดูสวยงามและก็น่ารับประทานมากๆ รสชาติหวานค่ะ อันนี้ทองกรนะคะ ตัวนี้ก็มีการทำออกมาแบบได้สวยงาม ก็จะใช้เนื้อมะพร้าวนะคะ ก็มีกลิ่นของเนื้อมะพร้าวชัดเหมือนกันค่ะ กลิ่นเนื้อมะพร้าวแล้วก็กลิ่นน้ำกะทิหอมมากๆค่ะ ตัวนี้เป็นทองกระนาดนะคะ ตัวนี้ก็จะได้กลิ่นช็อกโกแลตแบบชัดเจนมาก มีส่วนผสมของช็อกโกแลตนะคะ แล้วก็ไข่แล้วก็น้ำตาลค่ะ เหมือนกินขนมช็อกโกแลตเลยนะคะ ตัวนี้เหมือนหินมากเลยค่ะ ชื่อหินฝนทองค่ะ อันนี้จะได้กลิ่นรมควันของกาบมะพร้าวนะคะ ก็จะเป็นกลิ่นแบบหอมนะคะ อ่อนๆค่ะ แต่ว่ารสชาติหวานมากๆ อันนี้ทองนพคุณค่ะ มีส่วนผสมของถั่ว3อย่างนะคะ แล้วก็น้ำตาลค่ะ แต่ละตัวนะคะก็ถ้าเป็นขนมไทยเนี่ย มันจะค่อนข้างหวานมากๆนะคะ ถ้าทานก็น่าจะต้องทานกับน้ำชานะคะ ตัวนี้คือสร้อยอินทนิลค่ะ สีม่วงสวยมากๆ ก็คือใช้มันม่วงทำนะคะ แกะสลักเป็นลายไทยนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ ตัวนี้ก็สวยค่ะ ทองเพทายค่ะ แกะสลักได้สวยงามมากๆเลยนะคะ ทำมาจากแป้งข้าวเหนียวนะคะ แล้วก็ถั่วค่ะ แล้วก็มีงาด้วยนะคะ ก็จะได้กลิ่นของงาแล้วก็ถั่วชัดเจนเหมือนกันค่ะ ตัวนี้ก็คือทองเอกนะคะ ทองเอกก็จะทำได้แบบหลากหลายรูปแบบหน้าตานะคะ อันนี้ก็คือใช้ไข่แดงทำค่ะ กับน้ำตาลนะคะ ค่อนข้างที่จะหวานมากๆเลยค่ะ ตัวนี้คือบัวหิมะนะคะ สีก็จะออกเป็นสีชมพูโอโรสพาสเทลนะคะ ก็ทำมาจากแป้งถั่วแล้วก็น้ำตาลค่ะ ตัวนี้ก็หวานมากๆเหมือนกันค่ะ แต่ละตัวก็มีปิดทองทั้งหมดเลยนะคะ อันนี้เสน่ห์จันทร์ค่ะ ส่วนมากตามร้านขายขนมไทยทั่วไปก็จะมีจำหน่ายมีขายอยู่นะคะ ก็ส่วนผสมก็คือไข่แดงนะคะ ได้กลิ่นไข่แดงแบบหอมมากๆ ตัวนี้ก็หวานเหมือนกันค่ะ แต่ว่าหวานไม่ได้มากนะคะ อันนี้เป็นช่อม่วงแบบหวานค่ะ ปกติที่เคยทานก็น่าจะเคยทานช่อม่วงแบบรสเค็มนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบหวาน สีค่อนข้างที่จะสวยเลยค่ะ ชมพูม่วงผสมผสานกัน ไส้ข้างในนะคะก็จะเป็นไส้มะพร้าวค่ะ รสชาติหวานมากๆ น่าจะต้องทานกับน้ำชานะคะ ตัวนี้ตัวสุดท้ายค่ะ เป็นช่อม่วงแบบเค็มนะคะ ไส้ก็จะทำจากหมูสับนะคะ แล้วก็สามเกลอค่ะ ที่จะมีรากผักชีกระเทียมพริกไทยนะคะ ตัวนี้ก็จะมีใน appetizer ของอาหารไทยทั่วไปนะคะ ไม่ค่อยหวานเท่าไหร่ค่ะ ตัวนี้โอเคมากๆ ขอบคุณที่ติดตามและก็รับชมนะคะ